นึกถึงพรรคไทยรักไทยหรือพรรคพลังประชาชน หรือในปัจจุบันพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณก็จะนึกถึงนโยบายประชานิยมนะฮะคราวนี้นโยบายประชานิยมเนี่ยมีหลายประเภท ประเภทที่น่ารักน่ารักเป็นน้ำจิ้มที่ไม่เสียหายอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งวิเคราะห์กันว่าดีไม่ดีนะฮะเป็นเพียงเรื่องของการหาเสียงแล้วก็เริ่มทำแล้วถึงเวลาเดี๋ยวก็ยกเลิกนะฮะอันนั้นก็จะเป็นโครงการประเภทรถคันแรกบ้านหลังแรกอะไรพวกนี้น่ารักน่ารักไม่เป็นไรอันนี้ผมคิดว่าไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทะเลาะกันว่าตกลงแล้วมันควรหรือไม่ควรทำเสร็จแล้วก็จะมีโครงการประชานิยมในแบบที่ เป็นร้ายต่อเศรษฐกิจ ไปบิดเบือนกลไกตลาด แล้วก็ไปยุ่งกับธุรกิจของภาคเอกชนเขาไปกีดกั้นไม่ให้ พ่อค้าในภาคเอกชนนั้นสามารถทำงานได้ตามปกตินะนั่นก็คือโครงการ รับจำนำข้าว อันนั้นก็ต้องวิเคราะห์กันแบบตามเนื้อผ้าว่าเป็นโครงการที่ไม่ควรจะทำต่อไป เสร็จแล้วก็มีโครงการประชานิยมแบบที่ ไปยุ่งกับกลไกทางเศรษฐกิจ แต่ว่าควรทำ เพราะว่าโอกาสที่มีสำหรับประชาชนในการเข้าสู่เงินทองเพื่อตั้งตัวได้เนี่ย มันไม่ค่อยมีบางทีจริงๆ ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยถึงเวลาคุณต้องการกู้เงินจากธนาคารใหญ่ๆ คุณเดินเข้าไปบางทีเขาไม่ค่อยให้กู้ คุณต้องการสร้างธุรกิจ คุณต้องการเป็น entrepreneur คุณต้องการเป็นคนที่สร้างตนเองขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบ big big one day ทำเงินให้กับตนเองทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ไอโครงการที่เปิดโอกาสให้กับประชาชนทางด้านนี้ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อันนี้นั่นแหละเป็นโครงการที่ทำให้คนนั้นคิดถึงสมัย ไทยรักไทยปี 44 อย่างนี้โครงการกองทุนตั้งตัวได้ โครงการกองทุนตั้งตัวได้มาแล้วนะฮะ อันนี้จะออกเป็นร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยกองทุนตั้งตัวได้พศจุดๆๆให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา หลังการดำเนินการกองทุนตั้งตัวได้นั้นหลักการก็คือกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายกองทุนตั้งตัวได้ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรี หรือผู้ที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ และมีกรรมการประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในด้านการศึกษาและการค้า กำหนดระยะเวลาเบื้องต้นในการดำเนินงาน 4 ปี โดยจะเป็นการฝึกอบรมคัดเลือกและบ่มเพาะในมหาวิทยาลัยร่วมกับงานวิจัย กรณีความสำเร็จร่วมกับการปล่อยสินเชื่อทุนหมุนเวียน โดยอาจมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยกำหนดโครงสร้างการบริหารงานทุนหมุนเวียนประกอบด้วยคณะกรรมการนโยบายและคณะกรรมการบริหาร จะมีคนที่คอย screen project screen proposal คอยกรองข้อเสนอของนักเรียนที่จบปริญญาตรีที่ต้องการที่จะเสนอแนวทางในการทำธุรกิจนะฮะจะกู้เงินไปทำอะไร ถึงเวลาต้องคืนเงินนะฮะ กู้ไปทำอะไรคราวนี้ เงินจำนวนเท่าไหร่กองทุนตั้งตัวได้นะฮะปี 2556 นะฮะปีแรกที่จะทำ 5,000 ล้านบาท อย่าลืมนะฮะพูดง่ายๆนี่เป็นเหมือน mini bank เป็นเหมือน mini bank แล้วก็สถาบัน การศึกษาแต่ละแห่งเนี่ยก็ต้องไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนะฮะในการดำเนินการบ่มเพาะธุรกิจใหม่ๆนี้ ปี 2557 งบประมาณทั้งหมดก็ 5,000 ล้านบาท อันนี้ผมคิดว่ามันไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป และถ้ามัน work เขาจะทำต่อไปในปี 2558 10,000 ล้านบาท 2559 20,000 ล้าน โดยไอเดียก็คือว่า คุณเป็นนักศึกษาบางทีคุณต้องการทำโปรเจกต์ใหญ่หน่อย เกินความสามารถของคุณ คุณไม่มีโอกาสที่จะเอาทรัพย์สินไปค้ำประกันผู้กู้เงินจากธนาคารใช่ไหมฮะแล้วบางทีคุณก็จะไม่รู้จะวิ่งไปที่ไหน มันก็จะมีมหาวิทยาลัยของคุณ ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจะดูแลงบประมาณในสัดส่วนเนี้ย แล้วก็จะโคกับทางนักเรียนในการคิดค้นวิธีการในการทำธุรกิจที่จะทำกำไรได้ กู้เงินไปลงทุนเสร็จแล้วคืนทุนเอามาคืน เหมือนเป็นมินิแบงก์ นี่นั่นแหละคือโครงการประชานิยมที่ไม่ไปทำลายระบบเศรษฐกิจ ไม่ไปทำลายกลไกที่มีอยู่ อันนี้เป็นโครงการที่ถ้าไม่มีทุจริตคอร์รัปชันไปได้และไปได้ดี และหวังว่าทำสำเร็จด้วย